กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนเลขห้าตัวหกหกสามแปดเก้า หกหกสามแปดเก้าเลขสามตัวบนออกสามแปดเก้า สามแปดเก้าเลขสองตัวบนออกแปดเก้า แปดเก้าเลขสองตัวล่างออกหกศูนย์ หกศูนย์ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนเลขห้าตัวหกหกสามแปดเก้า หกหกสามแปดเก้าเลขสามตัวบนออกสามแปดเก้า สามแปดเก้าเลขสองตัวบนออกแปดเก้า แปดเก้าเลขสองตัวล่างออกหกศูนย์ หกศูนย์ขอทุกท่านโชคดีนะครับ